สวัสดีครับท่านผู้ชม ทำบุญเที่ยววันเดียวเก้าวัดกับลุงหรอย นะครับวันนี้เราอยู่ที่วัด เขาน้อยโพธิญาณจังหวัดสตูล วัดนี้มีตำนานมีเรื่องราวเล่า กันเยอะแยะมากมายนะครับมาเที่ยวกันนะครับ มีถ้ำด้วยนะครับ นะตอนนี้ก็ทาง วัดก็ได้มีปรับปรุงการพัฒนาอยู่นะครับ ก็มาแวะมาทำบุญนะวันนี้มาแบบง่ายๆกับลุงหลอย ทำบุญกับลุงหลอยแบบง่ายๆครับไม่ต้องมีพิธีการอะไรมากมาย ไม่ได้มีนัดหมายครับ ทางวัดไว้นะครับเราไปแบบปกติ นะครับ ก็ทุกท่านนะครับมารับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยนะครับนี่ก็ วันนี้มาทำบุญนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามประเพณี นะครับ ก็ถือว่าการทำบุญนะเรา เอาเวลาที่เรามีโอกาสเวลาเรามีว่าง เราอย่าไปตั้งธงตั้งเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้น การทำบุญแบบไหน ก็แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ แต่แบบลุงหลอยก็หลายวิธีแต่วันนี้เราตั้งใจที่จะทำบุญ วันเดียวทั้งเที่ยวไปด้วยเก้าวัดให้จบวันเดียว เราก็เลยเลือกวิธีนี้นะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แวะมาทำบุญแวะมาเที่ยวที่วัดเขาน้อยโพธิญาณจังหวัดสตูลอีกหนึ่งวัดทางเลือก นะที่จะ ให้ทุกท่านได้มาทำบุญกัน ทำบุญแบบลุงหลอยนะครับเจอพระคุณเจ้าก็ทำกันทันทีพระคุณเจ้ากำลังทำงานรับประส่วนบุญทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณและสวัสดี